สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ใช้งาน Kindle นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Kindle โดยเฉพาะ หรือว่าคนที่ใช้งานเครื่อง Android แล้วลงแอป Kindle นะคะ แล้วยังไม่มี Dictionary ภาษาไทยไว้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะครูแพรจะมาบอกวิธีให้เริ่มตั้งแต่การซื้อดิกเลย พอมีดิกแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดาวน์โหลดตัว Dictionary กันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่เว็บ amazon dot com นะคะ แล้วก็ล็อกอินด้วย Account ที่เราลงทะเบียนตัวเดียวกับ Kindle ของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นให้มาที่กล่องค้นหาด้านบนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Thai Dictionary นะคะอ่าพอค้นหาเขาก็จะเจอรายการดิกหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็จะมีตัวที่ครูแพรวซื้อไว้ด้วยนะคะ มีตัวนี้ลองดูดิกนะคะ แล้วก็มีตัว English Thai Dict ตัวนี้มีตัวอ่านด้วยเป็นตัวที่ครูแพรวใช้เป็นประจำนะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะซื้อเนี่ยก็คลิกเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็กด buy เหมือนซื้อหนังสือเลยนะ ตัวนี้อันนี้ซื้อไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็น read now แทนนะคะ ตัวนี้นะคะมันเป็นเวอร์ชันแรกนะ ขอกดตรงนี้ดูนิดนึง see all format มันมีเวอร์ชันที่เป็น additional เข้ามา additional จะอัปเดตปี สองพันสิบหก นะคะ file size ก็จะใหญ่ขึ้น ราคาก็จะ up ตามเลยนะคะ อันนี้บอกไว้เป็น information เผื่อเพื่อนๆสนใจดิกตัวนี้ก็จะได้มี choice ให้เลือกว่าจะเอาตัวเดิมหรือว่าจะเอาตัวที่เป็น additional นะคะ ราคาก็จะต่างกันนิดนึง ทีนี้พอเราซื้อดิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปที่เครื่อง e-reader ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะคะครูแพรจะเริ่มต้นที่เครื่อง Kindle ก่อนนะคะนี่ Kindle Colorsoft ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเคยลงตัว Dictionary ครั้งแรกเนี่ย มันจะไม่ขึ้นอยู่บนหน้าแรกของ Kindle นะคะ เราจะต้องมา search อ่า search คำว่า Dict ไทยก็ได้นะคะ เป็นชื่อ dict ที่เราซื้อนะคะ อย่างตัวนี้เป็นตัวที่ครูแพรวซื้อนะคะ แต่ว่าตัวที่โหลดลงเครื่องเราจะเป็นตัวลองดูดิกนะคะ เดี๋ยวจะเปิดโชว์ให้ดูด้วยว่าหน้าตามันต่างกันยังไงสำหรับตัวที่เราเพิ่งซื้อนะคะ เราต้องกดดาวน์โหลดก่อน คลิกเพื่อดาวน์โหลดนะคะ ก็จะสามารถเรียกใช้งานดิกตัวนี้ได้อ่าตัวนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่หนังสือที่เรากำลังจะอ่านกันนะครูแพรจะเปิดให้ดูเล่มหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เวลาที่เราจะเรียกใช้ดิกนะคะ ก็กดที่คำศัพท์นะคะอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว default ของ Kindle มันมี Oxford Dictionary of English เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเนี่ยคลิกที่ตัวนี้นะคะอ่ามันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ มันจะเป็นรายการดิกที่เราซื้อไว้ด้วย ตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นตัวแรก English Thai Dictionary คลิกเลือกนะคะ ตอนนี้ Dictionary ข้างล่างจะโชว์เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ตัว Kindle เนี่ย ถ้าไม่ได้ลงฟอนต์ไทยเพิ่มเนี่ย เขาก็ยังสามารถโชว์ dict เป็นภาษาไทยได้นะคะ อันนี้โชว์ได้เลยไม่มีปัญหา ทดลองให้ดูตัวอื่นนะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเปิดลองดู dict ให้ดูนะคะ ตัวที่สอง หน้าตา dict ก็จะต่างกันไปนิดนึง จะไม่มีคำอ่านนะคะ ถ้าเกิดเป็น dict ก่อนหน้านี้จะมีคำอ่านให้ด้วย อันนี้ในเครื่อง Kindle นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของเครื่อง e-reader Android กัน เรามาดูวิธีการติดตั้งในแอป Kindle บนเครื่อง Android กันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยครูแพรวลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะว่าการที่เราจะโหลด Dictionary นะคะ จะต้องเปิด Wi-Fi เปิดอินเทอร์เน็ตเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะดาวน์โหลดไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหน้า home ของแอป Kindle นะคะ ในเครื่อง Boox Go หก เวลาที่เราจะติดตั้งเนี่ย ก็คือ search ชื่อ Dictionary ขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ของแพรวจะ search คำว่า Dict ไทย อ่ะ มันก็จะ list ขึ้นมา ตัวนี้ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ ก็กดดาวน์โหลดก่อน อ่ะ อันนี้เป็นข้างใน dict นะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีตัวอักษรที่หายไปนะ อันนี้ครูแพรบอกไว้ก่อนนะว่า dict ไทยที่เปิดในแอป Kindle นะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องฟอนต์ เดี๋ยวครูแพรจะสอนวิธีการแก้ไขฟอนต์ไทยในแอป Kindle ของเครื่อง Android แยกอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปนั้นต่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูแพรสอนเปิดใช้งานในนี้ก่อนละกัน แต่บอกเอาไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดเปิดใช้งานแล้วเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าฟอนต์ไทยมันจะหายไปวิธีการใช้งานนะคะ ก็เหมือนในเครื่อง Kindle เลย ครูแพรจะเปิดหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนลองเลือกคำศัพท์มาสักหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นแอป Kindle ตัวล่าสุดนะคะ จะแตกต่างจากในเครื่อง Kindle อยู่พอสมควรนะคะ ไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นเก่าๆนะ เดี๋ยวครูแพรวขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับตัว Kindle มากกว่านะ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถแปลได้เหมือนกัน วิธีการเปลี่ยน dict นะคะ อันนี้เป็น dict ตั้งต้นของเขา ถ้าเราจะเปลี่ยน dict เราก็คลิกที่ตัวนี้นะคะ ลูกศร เขาก็จะขยายขึ้นมาตัวนี้นะคะ ตอนนี้มันขึ้นเป็น English ยู เค เราก็คลิกเลือกเลย แล้วก็จะเป็นรายการ dict ที่เราซื้อมานะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปิด dict ตัวนั้นขึ้นมานะคะ ก็จะไม่มีให้เลือก เราต้องเหมือนโหลดลงมาในเครื่องก่อน ทีนี้ อ่ะ ครูแพรจะเลือกตัวนี้ อันนี้ถือว่าเรียกใช้งาน Dict เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ ก็คือตัวที่เห็นเป็นโล่งๆ พวกเนี้ยที่มีลูกน้ำคั่นเนี่ย มันคือภาษาไทย ใครที่ใช้งานแอป Kindle ใน e-reader Android เนี่ย เดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคลิป แต่เวลาเรียกใช้งานเนี่ย ก็คือมาเรียกใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่เรากดคำศัพท์นะคะ ดิกที่เราเลือกไว้เนี่ยก็จะมาโชว์ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ วิธีการซื้อดิกติดตั้งดิกแล้วก็เรียกใช้งานนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ใช้งาน Kindle ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Kindle โดยเฉพาะหรือว่าแอป Kindle นะคะ ขอให้มีความสุขในการอ่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ